ต่อไปอีกพระสูตรหนึ่งต่อเนื่องกันเป็นบาลีข้อที่34นะเรื่องเกี่ยวเนื่องกันนั่นเองนะครับเรื่องนี้ก็ง่ายๆเคยพูดให้ฟังหลายครั้งแล้วแต่บางทียังไม่ได้อ่านสูตรให้ฟังก็จะอ่านให้ฟังด้วยจะได้ มีเนื้อความที่สมบูรณ์ตามเนื้อหาพระสูตรนะครับเพราะบางทีพูดเกี่ยวกันเฉยๆบางทีเนื้อหาไม่ครบนะครับ ในอัคคัปปสาทสูตรว่าด้วยความเลื่อมใสในสิ่งที่เลิศนะถ้าเลื่อมใสในสิ่งที่เลิศวิบากที่เลิศก็ จะมีขึ้นมาด้วยนะทุกท่านก็อย่าลืมจดจำไว้นะเมื่อกี้ก็บอกแล้ว ก็คือพระพุทธเจ้าแสดงธรรมเนี่ยถ้าพวกเราต้องการที่จะเป็นคนไม่ประมาทขนหัวลุกหรือหวาดกลัวต่อภพชาติการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยจะได้รู้จักว่าเราในนับเนื่องในความมีชีวิตอยู่ชีวิตเมื่อไหร่จะจบจะสิ้นสักที นับเนื่องในการเกิดอยู่ก็ต้องมาฟังอริยสัจอย่างนี้นะก็จะได้รู้สึกตกใจนะว่าโอ้โห การเกิดยังมีอีกเยอะอย่างนับเนื่องในการเกิดนับเนื่องในวัฏฏะสงสารเนี่ยนะอย่างนี้ ต่อไปก็ต้องมีความเลื่อมใสในสิ่งที่เลิศซึ่งมีอยู่4ประการในบาลีข้อที่34พระพุทธองค์ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายความเลื่อมใสในสิ่งที่เลิศ4ประการนี้ความเลื่อมใสในสิ่งที่เลิศ4ประการอะไรบ้างคือ 1. สัตว์ทั้งหลายที่ไม่มีเท้ามีสองเท้ามีสี่เท้าหรือมีเท้ามากก็ตาม มีรูปหรือไม่มีรูปก็ตามมีสัญญาไม่มีสัญญา หรือมีสัญญาก็ไม่ใช่ไม่มีสัญญาก็ไม่ใช่ก็ตาม มีประมาณเท่าใด ตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เรากล่าวว่าเลิศกว่าสัตว์มีประมาณเท่านั้น บุคคลผู้เลื่อมใสในพระพุทธเจ้าชื่อว่าเลื่อมใสในสิ่งที่เลิศ และวิบากที่เลิศย่อมมีแก่บุคคลผู้เลื่อมใส ในสิ่งที่เลิศ 2. ธรรมที่ถูกปัจจัยปรุงแต่งมีประมาณเท่าใด อริยมรรคมีองค์8เรากล่าวว่าเลิศกว่าธรรมเหล่านั้น บุคคลผู้เลื่อมใสในอริยมรรคมีองค์8ชื่อว่าเลื่อมใสในสิ่งที่เลิศ และวิบากที่เลิศย่อมมีแก่บุคคลผู้เลื่อมใส ในสิ่งที่เลิศ 3. ธรรมที่ถูกปัจจัยปรุงแต่งหรือธรรมที่ไม่ถูกปัจจัยปรุงแต่งมีประมาณเท่าใด วิราคะคือความคลายกำหนัดคือความส่างความเมา ความดับ ความกระหายความถอนอาลัยความตัดวัฏฏะความสิ้นตัณหาความคลายกำหนัดความดับทุกข์พระนิพพาน เรากล่าวว่าเลิศกว่าธรรมเหล่านั้น บุคคลผู้เลื่อมใสในวิราคธรรมชื่อว่าเลื่อมใสในสิ่งที่เลิศ และวิบากที่เลิศย่อมมีแก่บุคคลผู้เลื่อมใสในสิ่งที่เลิศ 4. หมู่ก็ดีคณะก็ดีมีประมาณเท่าใด พระสงฆ์สาวกของพระตถาคตได้แก่ พระอริยบุคคลสี่คู่คือ8บุคคล พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคนี้ เป็นผู้ควรแก่ของที่เขานำมาถวาย ควรแก่ของต้อนรับควรแก่ทักษิณา ควรแก่การทำอัญชลีเป็นนาบุญอันยอดเยี่ยมของโลก เรากล่าวว่าเลิศกว่าหมู่หรือคณะเหล่านั้น บุคคลผู้เลื่อมใสในสงฆ์ชื่อว่าเลื่อมใสในสิ่งที่เลิศ และวิบากที่เลิศย่อมมีแก่บุคคลผู้เลื่อมใสในสิ่งที่เลิศ ภิกษุทั้งหลายความเลื่อมใสในสิ่งที่เลิศสี่ประการนี้แล พระพุทธองค์ได้ตรัสพระคาถาต่อไปว่า บุญที่เลิศคืออายุวรรณะ ยศ เกียรติสุขและพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้เลื่อมใส ผู้รู้ธรรมที่เลิศโดยความเป็นธรรมที่เลิศ ผู้เลื่อมใสในพระพุทธเจ้าผู้เลิศซึ่งเป็นทักขิไณยบุคคล ชั้นเยี่ยม ผู้เลื่อมใสในพระธรรมที่เลิศอันเป็นที่คลายความกำหนัด เป็นที่สงบระงับนำสุขมาให้ ผู้เลื่อมใสในพระสงฆ์ผู้เลิศซึ่งเป็นนาบุญอันยอดเยี่ยมให้ทานในท่านผู้เลิศ นักปราชญ์ผู้ตั้งมั่นในธรรมที่เลิศให้ทานแก่ท่านผู้เลิศเกิดเป็นเทวดาหรือมนุษย์ก็ตามย่อมถึงความเป็นผู้เลิศบันเทิงอยู่ อัคคัปปสาทสูตรที่4จบ พระสูตรนี้ก็ไม่ยากนะแต่ว่าก็สำคัญที่จะทำให้ พวกเราทั้งหลายได้ทราบถึงสิ่งที่เลิศก็คือสูงสุดเป็นยอดที่สุดในสากลจักรวาลนะเมื่อทราบแล้วเราก็จะได้มีความเลื่อมใสมีจิตเกิดศรัทธาปสาทะในสิ่งที่เลิศเหล่านั้น และวิบากที่เลิศก็จะได้มีขึ้นมาจะได้ไม่ไปเลื่อมใสหรือว่าไม่ไปเชื่อถือในสิ่งที่ก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กนะ เลื่อมใสใน ผีสางนางไม้หรือว่านางตานีหรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะ ให้เสียหัวสมองเล่นๆอยู่ แถมเสียสติปัญญาอีกได้มิจฉาทิฏฐิมาเพียบเลย นะอันนี้มันก็เป็นของไร้แก่นสารไปวันๆซึ่งพวกเราก็โดนใส่ข้อมูลอย่างนี้มานานนักต่อนักแล้วนะทั้งในปฏิทินวันดีคืนดีมงคลตื่นข่าวก็โอ้โหนะ อันนี้ก็เดี้ยงรับประทานกันหมดแล้วนะก็เรียกว่า นะปลวกกินสมองกันหมดแล้ว ไม่ค่อยได้เรื่องกัน นะครับฉะนั้น ต้องทำจิตให้เลื่อมใสในสิ่งที่เลิศ4ประการนะต้องมาฝึกมาหัดให้มีปัญญามีความรู้ว่าท่านเลิศอย่างไรและให้ใจโน้มเอียงหรือเลื่อมใสไปทางนี้ส่วนอันที่ไม่เลิศเราก็ตัดไปอย่าไปเลื่อมใสอย่าไปเห็นดีเห็นงามอะไรกับเขานะจะได้เป็นคนที่ฉลาดนะครับ ในอัคคัปปสาทสูตรนี้ว่าด้วยความเลื่อมใสในสิ่งที่เลิศซึ่งมีอยู่4ประการ นะก็พวกเราก็คงคุ้นๆกันดีอยู่แล้วนะวันนี้มาอ่านให้ฟังอีกครั้งหนึ่งจะได้เนื้อความที่ครบถ้วนนะครับ ผู้ที่หนึ่งก็คือพระพุทธเจ้าของเรานั่นเอง สัตว์ทั้งหลายที่ไม่มีเท้ามีสองเท้ามีสี่เท้า หรือมีเท้ามากก็ตามมีรูปหรือไม่มีรูปก็ตามมีสัญญาไม่มีสัญญา หรือมีสัญญาก็ไม่ใช่ไม่มีสัญญาก็ไม่ใช่ก็ตามมีประมาณเท่าใด ตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเรากล่าวว่าเลิศกว่าสัตว์มีประมาณเท่านั้น บุคคลผู้เลื่อมใสในพระพุทธเจ้าชื่อว่าเลื่อมใสในสิ่งที่เลิศและวิบากที่เลิศย่อมมีแก่บุคคลผู้เลื่อมใสในสิ่งที่เลิศนะครับอันนี้ก็อย่าลืมพากันรู้จัก เลื่อมใสในสัตว์บุคคลที่เลิศที่สุดก็คือพระพุทธเจ้านะโดยส่วนใหญ่พวกเราก็พอรู้อยู่แต่ว่าบางทีก็ยังไป วุ่นวายกับเรื่องไม่เป็นเรื่องกับบุคคลไม่ได้เรื่องอยู่นะก็ต้องตัด ส่วนอื่นๆที่ไม่เลิศออกไปให้เหลือแต่ท่านผู้เลิศผู้ยอดที่สุดนะจะได้มีศรัทธาสมบูรณ์เต็มที่ต่อไป เพราะศรัทธาที่สมบูรณ์เต็มที่ก็คือ เชื่อปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าเพราะว่าท่านก็เป็นผู้เลิศอยู่แล้วนะอย่างนี้ถ้าใจเรามาทางนี้ ก็เรียกว่าเราจะได้สิ่งที่เลิศวิบากที่ดีที่งามก็จะได้เพิ่มพูนยิ่งขึ้นต่อไปไม่ เตะตัดขาตัวเองหรือว่าไม่มีอะไรฉุดดึงขาเราไว้ เพราะบางทีของขลังศักดิ์สิทธิ์หรือโน่นนี่นั่น มันก็ดึงขาเราเรื่อยแหละนะมีแต่ทำให้ใจไม่ปลอดโปร่งไปทางต่ำอยู่เรื่อยนะแต่ถ้าเรามีพระพุทธเจ้าที่เป็นผู้เลิศเป็นที่ตั้งแห่งความเลื่อมใสไว้ก็ สบายแล้วทีนี้นะอันนี้ รู้จักบูชาผู้ที่ควรบูชารู้จักบูชาในท่านผู้เลิศอย่างนี้ ข้อที่สองก็คือธรรมที่ถูกปัจจัยปรุงแต่งมีประมาณเท่าใด อริยมรรคมีองค์8เรากล่าวว่าเลิศกว่าธรรมเหล่านั้น บุคคลผู้เลื่อมใสในอริยมรรคมีองค์8ชื่อว่าเลื่อมใสในสิ่งที่เลิศ และวิบากที่เลิศย่อมมีแก่บุคคลผู้เลื่อมใสในสิ่งที่เลิศ นะครับธรรมที่มีปัจจัยปรุงแต่ง อยู่ฝ่ายสังคตธรรมนี่แหละเป็นธรรมะที่มีปัจจัยปรุงแต่งสร้างได้ทำให้เกิดให้มีขึ้นมาได้ ก็อันที่เลิศที่สุดก็คือมรรคมีองค์8นะไม่ใช่บุญโน่นนี่นั่นแต่เป็นสัมมาทิฏฐิเป็นต้นเนี่ยเป็นสิ่งที่เลิศที่สุดและสร้างขึ้นมาได้ด้วย สัมมาทิฏฐิอย่างพวกเรามาฟังธรรมะบ่อยๆนี่ก็เป็นเหตุอย่างหนึ่งทำให้เกิดสัมมาทิฏฐิก็คือเป็นปรโตโคสะ เสียงจากผู้อื่นนะเมื่อมีปรโตโคสะ เสียงจากผู้อื่นฟังพระพุทธเจ้าอยู่เสมอกำหนดจดจำไว้ก็เอามาใส่ใจกระทำไว้ในใจให้เกิดเป็นสัมมาทิฏฐิขึ้นอันนี้มันสร้างได้ทำได้แต่แน่นอนมันก็ต้องยากบ้างแหละเป็นเรื่องธรรมดานะของดีจะให้มันง่ายก็คงเป็นไปไม่ได้ และของดี ยากจะใช้ความเพียรก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กทำเล็กๆน้อยๆก็คงไม่ได้เช่นกันมันไม่เหมาะกันก็ต้องมีความเพียรที่ยิ่งใหญ่กล้าหาญบากบั่นที่จะทำอย่างนี้แต่แน่นอนว่าต้องคุ้มค่าอย่างแน่นอนเพราะว่าเป็นของที่เลิศอยู่แล้วเป็นสังคตธรรมนะเป็นธรรมะที่ เกิดตามเงื่อนไขตามเหตุตามปัจจัยนะก็สร้างขึ้นมาได้นั่นเองนะปัญญานี่ก็สร้างขึ้นมาได้ความคิดที่เป็นสัมมาสังกัปปะนี่ก็สร้างขึ้นมาได้ศีลก็สร้างขึ้นมาได้สมาธิก็สร้างขึ้นมาได้ มรรคแปดนี่สร้างได้ เหมือนกับ เรือหรือแพ นะก็สร้างได้ ทำแพได้อะไรได้ สร้างมรรคแปดนี้ก็สร้างขึ้นมาได้นะครับธรรมที่ถูกปัจจัยปรุงแต่งมีประมาณเท่าใด อริยมรรคมีองค์แปดเรากล่าวว่าเลิศกว่าธรรมเหล่านั้น บุคคลผู้เลื่อมใสในอริยมรรคมีองค์แปดชื่อว่าเลื่อมใสในสิ่งที่เลิศ และวิบากที่เลิศย่อมมีแก่บุคคลผู้เลื่อมใสในสิ่งที่เลิศนะครับมรรคแปดนี่ เมื่อมารวมประชุมกันแล้ว จะสามารถที่จะ ตัดทำลายกิเลสได้ทำให้หมดทุกข์ได้อย่างแท้จริงนำจิตออกจากวัฏทุกข์ได้ นะมีธรรมะหมวดนี้ เป็นหมวดที่สำคัญเป็นหมวดเดียวเท่านั้นที่ทำอย่างนี้ได้เรียกว่าเป็นธรรมะที่มีอานุภาพมากนะทำให้ออกจากทุกข์ได้เลยทำให้ไม่ต้องกลับมาขวนขวายเพื่อทำให้จิตสงบทำให้นั่นให้นี่อีกเพราะว่ากิเลสที่เป็นตัว ทำให้จิตไม่สงบถูกตัดออกไปด้วยมรรคซะแล้วอย่างนี้ทำนองนี้นะครับนะอันนี้ก็คือ อริยมรรคมีองค์8ต่อไปอย่างที่3ก็คือพระนิพพาน ธรรมะที่ถูกปัจจัยปรุงแต่งหรือธรรมที่ไม่ถูกปัจจัยปรุงแต่งมีประมาณเท่าใดอันนี้รวมกันทั้งฝ่ายสังคตธรรมธรรมทั้งหลายที่ถูกปัจจัยปรุงแต่งและอสังคตธรรมเอามารวมกันเลยวิราคะ ก็คือความสางจากความเมา ความดับความกระหายความถอนอาลัยความตัดวัฏฏะความสิ้นตัณหาความคลายกำหนัดความดับทุกข์คือพระนิพพานเรากล่าวว่าเลิศกว่าธรรมเหล่านั้น นะพระนิพพานนี้ เป็นเลิศที่สุดในบรรดาธรรมทั้งปวงเลยทั้งสังคตะทั้งอสังคตะเลิศที่สุด ที่เลิศที่สุดก็เพราะว่าเป็นธรรมะที่ทำให้ส่างจากความเมาได้ ทำให้ความเมาทั้งหมดหายไปตอนนี้พวกเราก็เมาอาหารบ้าง เมาในชีวิตบ้างเมาในความสะดวกสบายบ้างเมาในความสุขบ้างเมาในการพูดการคุยบ้างนะตอนนี้ก็เมาในการรับรู้เรื่องว่าโควิดจะไปถึงไหนก็เมากันอยู่ เมาหัวทิ่มกันนะก็เมากันไป ก็ยังไม่ส่างนะแล้วก็ถ้าอยู่ในโลกต่อไปก็ไม่มีวันส่างไปเรื่อยๆธรรมะที่จะช่วยให้ส่างเมามีอันเดียวคือนิพพานเท่านั้นนะต้องมีนิพพานเป็นอารมณ์จึงจะส่างเมาได้ไม่งั้นไม่มีวันหมดเมานะมันต้องเมา ไม่เมาอันนี้ก็เมาอีกอันหนึ่งอยู่เรื่อยมันก็เนี่ยอย่างนี้ นะไม่เมาบ้านก็ต้องเมาวัดอยู่เรื่อยนะไม่เมาสามีก็เมาเจ้าอาวาสก็กลับไปกลับมา ก็เมาคนละเรื่องละราวกันไป ฉะนั้นเราก็เลยต้องรู้จักธรรมะที่ทำให้ส่างจากความเมาก็คือ นิพพานอย่างเดียวเท่านั้นต้องเลื่อมใสทางนี้นะ ถ้าไม่รู้เรื่องนี้มันจะงงๆ นะครับ ธรรมะคือนิพพานเท่านั้นเป็นความส่างความเมาเป็นความดับความกระหายความหิวกระหายนี่เป็นอาการของตัณหา นะครับนะเรามีความหิวกระหายอยากดูอยากฟังรู้สึกไม่อิ่มไม่พออยู่ตลอด ทำสมาธิสงบแล้วก็อยากสงบต่อมันไม่อิ่มไม่พอเพราะว่า มันกระหายมันหิวไม่เกี่ยวกับสมาธิหรอกเกี่ยวกับมันหิวมันอยากนั่นเองมันกระหาย ธรรมะที่จะช่วยดับความกระหายก็มีอย่างเดียวคือ นิพพานพวกเราก็เลยต้องเข้าใจตรงนี้ไว้ จะได้ไม่ไปหาวิธีอื่นจะได้ไปเจริญมรรคเพื่อให้ถึงนิพพานอย่างเดียวนะเพราะนิพพานนี้เราทำขึ้นมาไม่ได้สร้างขึ้นมาไม่ได้มันมีอยู่แล้วมันเป็นอารมณ์เฉยๆส่วนมรรคนั้นเราสร้างได้เราก็ไปสร้างมรรคแล้วก็มุ่งมั่นเพื่อที่จะให้เห็นนิพพานอย่างนี้เป็นต้น นะนิพพานก็เป็นเป้าหมายได้เป็นอารมณ์ได้นะแต่สร้างไม่ได้เพราะนิพพานมีอยู่แล้วนะเป็นอารมณ์ได้นะครับ เป็นเครื่องถอนอาลัย ความห่วงใยกังวลในวัฏฏะสงสารในโลกก็จะได้หมดไป ไม่อย่างนั้นพวกเราก็จะยังอาลัยอาวรณ์อยู่นะที่ยังอาลัยอาวรณ์ในโลกนี้ ไม่ใช่เพราะเรามีมากอะไรเรามีน้อยเราก็อาลัยเหมือนกัน นะไม่ใช่ว่าเรามีบ้านหลังโตๆเราเลยห่วงใยอาลัยอาวรณ์ เราก็เลยขี้เกียจอาลัยอาวรณ์บ้านหลังโตเราก็ไปสร้างกระท่อมอยู่เราก็อาลัยกระท่อมอยู่ดีแหละนะ อันนี้เพราะ มันไม่ได้เกี่ยวกับวัตถุมันเกี่ยวกับความอาลัยอาวรณ์สิ่งนั้นสิ่งนี้ นะทำนองนี้นะครับ สิ่งที่จะถอนความอาลัยได้ก็มีสิ่งเดียวคือนิพพาน ตัดวัฏฏะได้สิ้นตัณหาได้ นะครับนี่เป็นธรรมะที่ยอดที่สุดแล้วนิพพานเนี่ยเป็นจุดจบของธรรมทั้งปวง ถ้าไม่ถึงนิพพานนี่เรียกว่าไม่จบกันเลยนะ อันนี้พวกเราก็จะได้มีความเลื่อมใสไว้ถึงแม้ยังไม่ถึงอย่างน้อยก็ มีความเลื่อมใสได้ฟังนิพพานเมื่อไหร่รู้สึกว่า มีความเลื่อมใสมีความพอใจชอบใจรักใคร่มาทางนี้นะครับ บุคคลผู้เลื่อมใสในวิราคธรรมชื่อว่าเลื่อมใสในสิ่งที่เลิศและวิบากที่เลิศย่อมมีแก่บุคคลผู้เลื่อมใส ในสิ่งที่เลิศอันนี้ข้อที่3ต่อไปข้อที่4ก็คือหมู่ก็ดีคณะก็ดีมีประมาณเท่าใด พระสงฆ์สาวกของพระตถาคตได้แก่พระอริยบุคคล4คู่รวมเป็น8บุคคลอันนี้เป็น ผู้ที่ยอดเยี่ยมหรือหมู่หรือคณะที่ยอดเยี่ยมที่สุดนะเป็นหมู่สงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าผู้เสมอกันด้วย ความเห็นแล้วก็ศีลนะ เป็นผู้เสมอกันด้วยทิฏฐิคือความเห็นที่เหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับนะฉะนั้น มีแต่ศาสนาเราเท่านั้นที่มีผู้ที่มีความเห็นเสมอกัน นะคือหมู่สงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้านี้มีทิฏฐิเสมอกันเลยก็คือ มีความเห็น ไม่ขัดแย้งกันในเรื่องอริยสัจเห็นทุกข์ว่าเป็นทุกข์เหมือนกันทุกคนทุกท่านเห็นโลกว่าเป็นทุกข์เหมือนกันหมดเห็นตัณหาว่าเป็นเหตุเกิดทุกข์เหมือนกันหมดเห็นนิพพานว่าเป็นความดับทุกข์เหมือนกันหมดและเห็นมรรคแปดว่าเป็นปฏิปทาเหมือนกันหมดนะนี่พระอริยะเนี่ยท่านจะมีข้อเด่นอย่างนี้เป็นกลุ่มเป็นหมู่ของท่านที่มีความเห็นเสมอกันและศีลก็เสมอกันด้วยเป็นศีลที่พระอริยเจ้ารักใคร่พอใจอยู่ในใจของท่านนะอย่างนี้นะครับ นี่แหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคนี้ เป็นผู้ควรแก่ของที่เขานำมาถวายควรแก่ของต้อนรับควรแก่ทักษิณา ควรแก่การทำอัญชลีเป็นนาบุญอันยอดเยี่ยมของโลก เรากล่าวว่าเลิศกว่าหมู่หรือคณะเหล่านั้น บุคคลผู้เลื่อมใสในสงฆ์ชื่อว่าเลื่อมใสในสิ่งที่เลิศและวิบากที่เลิศย่อมมีแก่บุคคลผู้เลื่อมใสในสิ่งที่เลิศ ภิกษุทั้งหลายความเลื่อมใสในสิ่งที่เลิศสี่ประการนี้แล นะครับอันนี้ก็คือ สิ่งที่เลิศสี่ประการนะถ้าเลื่อมใสในสิ่งที่เลิศเหล่านี้ วิบากที่เลิศก็ย่อมมีนะทุกท่านก็อย่าลืม จำไว้สี่ประการซึ่งพวกเราก็คงจะคุ้นๆดีอยู่แล้วนะ เพียงแต่ว่าในด้านธรรมะนี่แยกเป็นสองส่วนสักหน่อยหนึ่งนะครับก็หนึ่งก็คือ ในบรรดาสัตว์บุคคลทั้งหลายเนี่ยในสากลจักรวาลเนี่ยก็มีพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านี้เป็นผู้เลิศก็อย่าลืมมีความเลื่อมใสใน พระพุทธเจ้านะเวลานึกถึงก็นึกถึงพระพุทธเจ้าคือบุคคลที่ มีคุณ ประกอบอยู่ในตัวพระองค์มีบทว่าอรหังสัมมาสัมพุทโธเป็นต้นอย่างนี้ก็นึกถึงท่านผู้หนึ่งที่ท่านมีคุณเหล่านี้ประกอบอยู่นะครับถ้านึกถูกเนี่ย จิตใจก็จะมีความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้านะอย่าไปเลื่อมใส รูปเคารพหรือว่าเลื่อมใสหลวงพ่อวัดนั้นหลวงพ่อวัดนี้เดี๋ยวหลวงพ่อจะกลายเป็นคนละองค์ไปนะเดี๋ยวหลวงพ่อสองวัดจะมาทะเลาะกันว่าใครมีฤทธิ์มากกว่ากันมันก็จะกลายเป็นมิจฉาทิฏฐิไปอีก เพราะพระพุทธเจ้าก็เป็นองค์เดียวกันนั่นแหละและพระพุทธเจ้าไม่ว่าจะองค์ไหนก็มีคุณอันเดียวกันก็คือ อรหังสัมมาสัมพุทโธเป็นต้นในยุคนี้พวกเราก็พระพุทธเจ้าโคตมะเนี่ยนะท่านก็มีคุณผู้ที่ท่านมีคุณ มีอรหังเป็นต้นนี้เป็นพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นบุคคลผู้เลิศนะครับ สองก็พระธรรมนะครับสองกับสามนี้เป็นธรรมะนะเป็นตัวธรรมะที่เลิศที่น่าเลื่อมใสน่าบูชาผู้ที่เลื่อมใสในธรรมะที่เลิศวิบากที่เลิศก็ย่อมมี ธรรมะก็เลยแยกเป็นสองข้างก่อน ก็คือข้างสังคตธรรม กับ รวมทั้งหมดเลยถ้าเอาเฉพาะข้างสังคตธรรมข้างที่ฝึกที่หัดที่สร้างเอาได้หัดฝึกเอาได้นี่นะ ทำเอาได้ฝึกเอาได้ ก็คือมรรคมีองค์8นะทุกท่านก็อย่าลืมทำมรรค8บ่อยๆนะถ้ายังไม่รู้จักก็จำไว้ก่อนแล้วก็ไปหาวิธีว่าทำอย่างไรจะได้มรรค8ให้มีความเลื่อมใส ในอริยมรรคมีองค์8ว่าเป็นธรรมะที่เลิศนั่นเองนะครับในบรรดา ธรรมทั้งหลายที่เป็นสังคตะที่ถูกปัจจัยปรุงแต่งนะครับ ธรรมะชุดที่2แต่ถ้าเรียงเป็นข้อเป็นข้อที่3ก็คือธรรมะทั้งที่เป็นสังคตะและอสังคตะเนี่ยอันที่เลิศก็คือนิพพาน เพราะนิพพานเนี่ยจะเป็นภาวะอันเป็นที่จบของทุกสิ่งทุกอย่างเลย ทำให้หายเมาเลยนะกิเลสเคยเมาเคยมีก็หมดไปเลยทุกข์เคยมีก็ หมดไปเลยนะทุกอย่างที่เคยเกิดก็ดับไปเลยคือถ้าไม่ถึงนิพพานเนี่ย ไม่ว่าภาวะไหนก็ไม่หมดทั้งนั้นนะถ้าถึงนิพพานแล้วมันก็จะหมดนะ กิเลสต่างๆนานาความลังเลสงสัยง่วงเหงาเฮานอนนะเราอย่าไปคิดว่าทำแบบนี้แล้วจะหายง่วงทำแบบนั้นแล้วจะหายง่วงหลายท่านก็ทำมาหลายเรื่องแล้วแต่ก็หัวทิ่มตลอด เพราะไม่รู้จักนิพพานนะฉะนั้นเราต้องรู้จักก่อนแล้วไปเลื่อมใสนิพพานไว้แล้วก็เจริญมรรคไว้ นะเมื่อถึงนิพพานนั่นแหละมันจะหมดได้มันจะหายได้ ถ้าไม่ถึงนิพพานไม่มีอันไหนหมดหรอกกิเลสก็ไม่หมดสักตัว ทุกข์ก็ไม่หมดสักอย่างนะเพียงแต่ตอนนั้นมันอาจจะ ยืดเวลาบ้างอะไรบ้างข่มไว้บ้างก็แล้วแต่นะแล้วแต่เรานะอาจจะมีเมตตาดีเลยความโกรธไม่เกิดขึ้นก็ว่ากัน แต่ว่าถ้ายังไม่ถึงนิพพานมันก็ไม่จบอยู่ดีนะเราต้องชัดเจนในเรื่องนี้ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะเอาไปเลื่อมใสในอันอื่นจริงๆอันอื่นมันก็ดีเหมือนกันนะก็น่าเลื่อมใสเหมือนกันแต่ว่าเราต้องเลื่อมใสอันที่เลิศไว้ก่อนนะ อันที่ส่างจากความเมาจริงๆเนี่ย ก็คือพระนิพพานอันที่ถอนอาลัยได้จริงๆนี่ก็คือนิพพานทำให้หายหิวหายกระหาย ไม่ใช่ไปเข้าสมาธิแล้วหายกระหายไม่ใช่งั้น นะอันนั้นมันก็ดีอยู่ก็น่าเลื่อมใสอยู่แต่ว่ามันไม่ยอดนะตัวที่ยอดที่สุดก็คือ นิพพานเนี่ย ในบรรดาธรรมทั้งหลายเนี่ย จะทำให้ดับความกระหายได้ถอนอาลัยได้ตัดวัฏฏะได้วัฏฏะจะได้หยุดหมุนไม่งั้นมันไม่หยุดนะ มันไม่จบไม่สิ้นสักทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือ ในบรรดาธรรมะทั้งหลายทั้งที่เป็นสังคตะอสังคตะเนี่ยนิพพานนี้เป็นเลิศ นะครับทุกท่านจึงควรเลื่อมใสในนิพพาน ต่อมาอันที่สี่ก็คือหมู่คณะคือสงฆ์นั่นเองนะครับ อย่าไปเลื่อมใสพระองค์ใดองค์หนึ่งหรือวัดใดวัดหนึ่งเดี๋ยวจะทะเลาะกันให้คะแนนพระวัดนี้มากกว่าวัดนั้นเดี๋ยวก็ทะเลาะกันอีกเดี๋ยวกลายเป็นไม่ดีไปอีกขี้กลากขึ้นศีรษะอีกไม่ดี เราก็ให้เลื่อมใสในสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าในอริยสงฆ์สาวกในหมู่เหล่านี้ ซึ่งเป็นหมู่ของท่านผู้ที่เสมอกันด้วยศีลและก็ทิฏฐินะ ศีลก็ของท่านก็เป็นศีลที่ไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อยเป็นไทยเป็นศีลที่พระอริยเจ้ารักใคร่พอใจเป็นอริยกันตศีลทิฏฐิของท่านก็เป็นทิฏฐิที่ตรงเป็นทิฏฐิที่สอดคล้องกับหลักสัจธรรม ตามหลักอริยสัจสี่นะก็ตรง เป๊ะทุกประการอย่างนี้กลุ่มของท่านเหล่านี้นะ เป็นท่านผู้ที่ควรเลื่อมใสอย่างยิ่งเลยนะสงฆ์สาวกของ พระตถาคตเนี่ยนะครับอย่างนี้ อันนี้คือความเลื่อมใสในสิ่งที่เลิศ4ประการ พระพุทธองค์ก็ได้ตรัสสรุปเป็นคาถาเอาไว้ บุญที่เลิศคืออายุวรรณะยศเกียรติสุขและพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้เลื่อมใส ผู้รู้ธรรมที่เลิศโดยความเป็นธรรมที่เลิศ ผู้เลื่อมใสในพระพุทธเจ้าผู้เลิศซึ่งเป็นทักขิไณยบุคคลชั้นเยี่ยม ผู้เลื่อมใสในพระธรรมที่เลิศอันเป็นที่คลายความกำหนัดเป็นที่สงบระงับนำสุขมาให้ ผู้เลื่อมใสในพระสงฆ์ผู้เลิศซึ่งเป็นนาบุญอันยอดเยี่ยมให้ทานในท่านผู้เลิศ นักปราชญ์ผู้ตั้งมั่นในธรรมที่เลิศให้ทานแก่ท่านผู้เลิศเกิดเป็นเทวดาหรือมนุษย์ก็ตามย่อมถึงความเป็นผู้เลิศบันเทิงอยู่ นะครับฉะนั้นพวกเราก็อย่าลืมฟังธรรมให้ดี รู้จักสิ่งที่เลิศว่าเป็นสิ่งที่เลิศตรงตามที่เป็นจริง อย่าให้มันผิดเพี้ยนนะวิธีจะไม่ผิดเพี้ยนก็คือเราก็มาฟังธรรมจากที่พระพุทธเจ้าสอนไว้นั่นแหละแล้วก็กำหนดไว้จดจำไว้แล้วก็ชำระความเห็นให้ตรงตามนั้น ให้รู้ธรรมที่เลิศโดยความเป็นธรรมที่เลิศให้รู้บุคคลที่เลิศ โดยความเป็นบุคคลที่เลิศให้รู้สังคตธรรมคือธรรมในโลกนี้นะ ที่เลิศโดยความเป็นธรรมที่เลิศไม่งั้นเดี๋ยวจะไปเอาอันอื่นเป็นของเลิศซึ่งมันไม่ใช่ สังคตธรรมที่เลิศก็คือมรรคแปดนะถ้าธรรมทั้งปวงที่เลิศคือนิพพานหมู่ที่เลิศคณะที่เลิศคือพระอริยสงฆ์อย่างนี้ให้มันชัดนะฮะอย่างนี้เมื่อฟังเรียบร้อยแล้วต่อไปเราก็ไปชำระความเห็นแล้วก็ความประพฤติของเราให้สอดคล้องกับความเห็นมันก็ลงตัววิบากที่เลิศก็จะมีขึ้นต่อไปอย่างนี้นะครับ ฉะนั้นในช่วงแรกของวันนี้นะก็อ่านไป2สูตรแต่ว่าเป็นพระสูตรไม่ยากนะเพราะหลายๆคราวมาบางทีอ่านสูตรยากบางท่านก็หน้ามืดนะ เราก็เอาสบายๆหน่อยนะไม่รู้จะเอายากกันไปถึงไหนใช่ไหม นะ อันนี้ก็ง่ายๆสักนิดหนึ่งก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าและพระธรรมพระสงฆ์นะทุกท่านจะได้ มีความชัดเจน โดยเฉพาะคำสอนของพระพุทธเจ้าผู้เป็นศาสดาธรรมวินัยก็ยังดำรงอยู่เราก็จะได้มาศึกษานะถ้าต้องการที่จะสะดุ้งหวาดกลัวว่า เรานี่ยังนับเนื่องอยู่ในสักกายะนับเนื่องอยู่ในชีวิตอยู่นะยังนับเนื่องอยู่ในการเกิดอยู่นะและท่านยังนับเนื่องอยู่ในการเกิดยังอันตรายอยู่นะจะเป็นคนดีแค่ไหนก็ยังอันตรายอยู่นะก็ต้องมาฟังเรื่องอริยสัจนะเอ๊ะดิฉันก็เป็นคนดีอยู่น่าจะปลอดภัย ประมาทเกินไปแล้วโยมเอ้ยนะ ขนาดพระโพธิสัตว์นี่ดีที่สุดแล้วว่าไปแล้วถ้าพูดถึงคนดีสู้พระโพธิสัตว์ไม่ได้แต่พอไม่เห็นอริยสัจเท่านั้นแหละดีขนาดไหนก็ยังเกิดดีบ้างไม่ดีบ้างอย่างที่มีชาดกให้เราอ่านนะอย่างนี้ทำนองนี้หรือคนบางท่านที่ท่าน ชาติสุดท้ายจะมาบรรลุเป็นพระอรหันต์เนี่ยชาติเก่าๆท่านก็มีแต่ดีๆกันทั้งนั้นก็ยัง ชาติสุดท้ายก็มีตกระกำลำบากเป็นทุกเรื่องนั้นเรื่องนี้กันเยอะแยะมากมาย อันนี้ก็แสดงให้เห็นโทษของวัฏฏะสงสาร นั่นเองนะมันก็พวกเราที่ยังไม่เห็นสัจธรรมจะได้เกิดความ สังเวชใจก็คือมีความเห็นถูกต้องผสมมากับโอตตัปปะจะได้ กระตุ้นเตือนตนเองให้ ทำความเพียรประกอบความเพียรเข้าไปนะครับ เอาละช่วงต้นก็บรรยายพอสมควรแก่เวลานะครับอนุโมทนาทุกท่านครับ